ความฝัน สิ่งที่ทำให้หลายคนพยายาม หรือยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา แต่ทางเดินของมันนั้นไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด หลายครั้งที่คนมีฝัน มักจะยอมแพ้กับสิ่งที่ตัวเองเจอ คำสบประมาท คำด่า คำดูถูก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะยอมแพ้ตลอดไป ครั้งนี้เราจะลบคำดูถูก ลบคำสบประมาท และเราจะพยายามเพื่อความฝันของเราเอง